ไอการกด E ออกไปมองข้างนอกนะ กด Q ซูม
กูว่ากูตั้งค่ากราฟิกก่อนที่คอมกูจะระเบิด
<laughs> สวัสดีครับ วันนี้ครับผมกับนายกันนะครับ เราจะขับรถไปบางจากกันนะครับ แล้วมึงจะหักคอมามองหน้ากูทำไม
อ้าว
เฮ้ยมึงขับไปดีเลยมาหนึ่งนาทีแล้วเนี่ย
โอ้โหแล้วกูมองไม่เห็นไง
เกมนี้ครับ ทุกคนก็น่าจะรู้นะครับ ว่ามันได้ทำอะไรนะครับ มันทำไมมันรู้สึกแหลกแปลกๆวะมันมีวัดมีอะไรไหมพอไม่มีไอ้การเพราะฉะนั้นก็เลี้ยวซ้ายซะเนี่ยตอนกูหักเลี้ยวอ่ะ
เกือบตายห่าแล้วกูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยการ
เอา
มาครับ ไปกันต่อครับ
เฮ้ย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 ใครใครใคร
โอ้โอ้ยเจอคน สวัสดีครับ อาจารย์แดง
เฮ้ยอาจารย์แดงเหรอ
มึงลองขับชนอาจารย์แดงดิ
ชนเลยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยไอ้กัน
ชนเลย
โอ้ยเชี่ย
เฮ้ยไอ้เป็นนารูโตะเลย
ไอ้กันระวังคอหักกันอันนี้มีนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเลี้ยวขวานะครับเดี๋ยวแล้วไอ้พระห้อยข้างหน้ากูนี้น่าจะเป็นพระอาจารย์จากวัดไอ้กันนั่นแหละ
แสบตา
ตีสองนะครับทุกคนเราไปกันต่อนะครับ บางจากเหมือนเดิม แสงไฟก็เหมือนเดิมอุ๊ยใครอ่ะ
เฮ้ย
โอ้สวัสดีครับน้องสาวสนใจขึ้นกับพวกพี่นะครับ
ถ้ามีเพลงมาด้วยน่าจะหลอนว่ะ
ทำไมมันยืนนิ่งงั้นวะไปดีกว่าเฮียเอ้ยการเปิดเพลงได้นะกัน
เพลงอะไรวะ
คุณไม่ใช่ผิดเปล่าวะ
เฮ้ยมึงปีนไอ้ยังไม่มีอะไรใช่ไหม
When I see you again โอ้ยอะไรอ่ะไอ้กันต้นกล้วยอ่ะกัน มึงลองขับไปใกล้ไอ้ดิกันเชโดสเปคกูเลยอ่ะ
อ่ะ
ถ้าทุกคนสงสัยว่าไอเนียมาหาไปไหนนะครับ พอดีว่ามันติดแดนดี้โบครับ ไม่มีอะไรหรอกมาครับตีสี่แล้วครับ
อ่ะทำไมศาลาไฟดับเอ้ยนี่ไงไฟเปิด
ไฟแม่งไม่โหลดดิเกือบคิดว่ามันเป็นสิ่งผิดปกติแล้ว ในวัดมีอะไรบอกว่ามันอาจจะมีผีเปรตก็ได้นะกัน รอบนี้ไม่มีอะไรผิดปกติเลี้ยวซ้ายไปตีห้าแล้ว
สวย
ไฟไม่โหลดอีกอะโอ๊ยอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยพี่เป้พี่เป้ฮะพี่ก็ซื้อพี่ก็ซื้อ
ลาสือ
คันไซโซลอ
<laughs> เดี๋ยวเลยเลี้ยวเลยเลี้ยวเลยหกโมงแล้ว เล่นอีกประมาณรอบหนึ่ง เฮ้ย
ไป
อะไร เนี่ยมันก็มีอยู่แค่นี้แหละครับท่านผู้ชม มึงคงไม่ตกหรอกมั้งเรียบร้อย โอ้เพลงเพลงเพลง
เพลงโอ้โหเพลง
ปิดไม่ได้ด้วย
คงไม่ติดหรอกไอ้เหี้ยทำไมศาลามันอยู่โดดๆอย่างเงี้ยวะเนี่ย
เย้เราเล่นจบแล้วภายในเวลาไม่ถึงสิบนาที แม่งมีเอ็นอีกแล้วมันมีแค่นี้แหละครับท่านผู้ชม